สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter กัน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมGenshin Impact เกมที่เพิ่งจะเปิดใน PC ไม่นานก็คือน่าจะวันที่ลงคลิปนี่แหละฮะ ถ้าผมลงทันนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กัน โดยที่ผมก็ไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไร ไม่มีความรู้อะไรเลยครับ ว่าเกมนี้มันเกมอะไร รู้แค่ว่าเป็นเกมแนวแบบ RPG Open World รู้แค่นั้นเลย โอเค เราจะไปเลย เล่นเซิร์ฟเอเชียเนาะ เพราะเราเป็นคนเอเชีย ถ้าเสียงเกมมันดังเดี๋ยวผมไปปรับเสียงเกมข้างในนะฮะ โอเค begin ใครมันโยนระเบิดแฟลชใส่กูวะเนี่ย นี่เธอกำลังจะบอกว่า เธอหลงมาจากโลกอื่นอย่างนั้นเหรอ มันก็คือเนื้อเรื่องนะฮะ โอเค ดาวตก พวกเธออยากออกไป
But when you wanted to leave and go on to the next world,
จากที่นี่ เพื่อไปยังโลกต่อไป เฮ้ย จะไปโลกใหม่ แต่กลับมี
your path was blocked by some unknown god?
เทพที่ไหนก็ไม่รู้ ขวาง ทางพวกเธอเอาไว้ เจ้าพวกคนนอก
Outlanders,
การเดินทางของพวก
your journey ends here.
เจ้าสิ้นสุดลงที่นี่แหละ อ้อเธอเป็น ใครน่ะ
Who are you?
ผู้ยึดมั่นในหลักแห่งสวรรค์ความเย้อหยิ่งของมนุษยชาติจะต้องจบลง
The sustainer of heavenly principles. The arrogation of mankind ends now.
ค่อยเลือกได้ด้วยเหรอ Select Twin นะฮะ ก็ตอนนี้เราจะสามารถเลือกได้คนนี้ หรือไม่ก็คนนี้ หรือไม่ก็เลือกคนนี้ได้ไหม <laughs> เลือกไม่ได้เหรอ เราควรเป็นอะไรดีครับ ครับ เอเธอร์เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เอาพี่ชายฉันมา
And just like that,
แล้วก็อย่างนั้น แหละ
the god took away my brother.
เทพที่ไม่ รู้จักนั้นพาพี่ชายของฉัน ไป
Some kind of seal was cast upon me,
และฉันก็ ถูกเทพไล่ผนึก
and I lost my power.
และสูญเสียพลังที่เคยมีไป
So whilst we used to cross world after world,
พวกเรา เคยก้าวข้ามผ่าน โลกต่างๆมามากมาย แต่ก็มา ติดอยู่ที่นี่
we are now trapped here.
นั่นมันเรื่องเมื่อ
How many years ago was it?
กี่ปีกันแล้วนะ ฉันก็ไม่รู้อะ
I don't know.
แต่ฉันจะต้องคิดหาวิธีที่จะ
But I intend to find out.
ตรวจสอบให้ได้
After I awoke, I was all alone.
หลังจากที่ ตื่นขึ้นมาฉันก็เล่ร่อนอยู่ตั้ง นาน
Right up until I met you 2 months ago.
จนมาเจอกับเธอ นี่แหละ
Yeah, Paimon really owes you for that.
ต้อง ขอบคุณเธอมากเลยนะตอนนั้นฉัน เกือบจะจม
Otherwise, Paimon likely would have drowned.
น้ำตายไปแล้วอ่ะเพราะ
So Paimon will do her best to be a great guide.
ฉะนั้นฉันจะเป็นผู้ นำทางที่ดีให้เอง อะถึง เวลาแล้วล่ะ
We should head off. Let's get going!
ออกเดินทางกันเถอะ โอเคครับ เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะ หลังจากที่เราดูตัว เนื้อเรื่องมาเราก็เสีย คืออะไรน้องชายอ่ะ brother นี่ก็ มันเป็นได้พี่ชายน้องชายเนาะ น่าจะน้องชายแหละ โอเค เราตอนนี้เราก็อยู่กับนายไข่ต้ม <laughs> ไม่รู้ตั้งชื่อไข่ต้มมาได้ยังไง โอเคครับ เราจะเดินตามเจ้าหนูตัวน้อยที่เราตกมาได้ <laughs> โอเค กระโดด spacebar เนาะ โอเค ได้อยู่อะครับ อ๋อมีกดเดินด้วยครับ control แล้วเดิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีจ้า เกิดใหม่เป็น slime อย่า ไปละไปละ เฮ้ย เราตีได้ด้วยเหรอ สวัสดีนาย slime เราเป็นเพื่อนกันไหม Just be โอ้ เราเป็นเพื่อนกัน Just be free ตีกูตีอะไรนักหนาตีอะไรนักหนาเออ ตาย <coughs> โอเคครับผม ก็เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ teleport ไหนดูสิ เปิด Travel ฮะ เกมนี้จะมีการ Travel นะ เพราะเป็น Open World เนาะ โอเค map ไหนดูซิ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเกมเนี้ย คือผมเห็นปุ๊บ เห็นมันเปิดปุ๊บ เห็นมันบอกว่าเล่นจนได้เลเวลอะไรสักอย่างแล้วได้ตัวละครอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลย แต่ผมอยากเล่นผมก็เลยมาเล่นแค่นั้นแหละฮะ ใช่ครับ แค่นั้นเลย เฮ้ย อะแม่ เมื่อกี้นี้กดเพชรได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ เกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมาก เดี๋ยว เฮ้ย นาย ขอหน่อย ขอหน่อย
The path ends here! Guess we'll just have to climb!
ต้องปีนเหรอ
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
โอเค มันเสีย stamina เสียอะไรด้วย
Okay, let's take the route
อ่ะ อันนี้คือ
we planned.
โอเค ขึ้น ไป
We're off to a statue of the Seven! Which of the seven are you looking for exactly?
Statue of Seven โอเคครับผม ตัวเนื้อเรื่องเนี่ย เดี๋ยว พวกคุณลองไปเล่นเอาแล้วลองไปเอานะครับ ผมจะแปลแค่ช่วงแรกให้ ที่เหลือเดี๋ยว ไปลอง <laughs> งมๆกันเอานะครับผมเพราะผมเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษผมต้องไป แปลภาษาแล้วก็ปรับเปลี่ยนคำพูดให้มันแบบ เข้ากับเนื้อหานิดนึงฮะ แต่ว่าถ้าแปลทั้งเกมนี่คงจะนานน่าดูผมเลยคิดว่า เอาเป็นว่าคนที่ไปเล่นเนี่ย ไปนั่งแปลกันเอาแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผม ก็ ไอของพวกนี้น่าจะเป็นของที่เอาไว้ผสมของทำยาทำนู่นทำนี่แหละ ผมว่า ตามจากที่ผมเข้าใจคือเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวแบบ Open World แล้วเก็บของเก็บ อะไรแบบฟาร์ม monster อะไรต่างๆ นานามากมายใช่ไหมเอออะไรประมาณนั้นนะ shift คือพุ่ง โอเค มีเห็ดด้วย เก็บของไปฮะ โอเคครับ เก็บของหมดละ ไปดูกันต่อว่าข้างหน้ามีอะไรกัน โอ้ นั่นของ เก็บของดีกว่า ปึ๊บ น
Oh, wow!
ี่ อะไรเหรอ นั่นคือ รูปปั้นของเทพทั้งเจ็ด
That's a statue of the Seven!
รูปปั้น ของเทพ
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
ได้กระจาย ไปตามพื้นที่ต่างๆของ แผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองโลกจากเทพ ทั้งเจ็ดในหมู่เทพทั้งเจ็ดนั้น
Among the seven gods, this god controls the wind.
เทพตนนี้ควบคุมลม ถึงจะไม่รู้ว่า
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but
ที่เธอตามหา อยู่คือเทพแห่ง ลมหรือเปล่าแต่ว่า ที่ฉันนำเธอมายังดิน
Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
แดนของเทพ แห่งลมนั้นอ่ะมันมีเหตุผลนะ โอเค รูปปั้น
As we all know, poetry and language flow like the wind.
อย่างที่ทุกคนรู้ดีภาษาและ บทกวีนั้นจะล่องลอยไปตามสายลม
There'll definitely be someone there who knows about your brother.
ในหมู่บ้านจะต้องมี ข้อมูลเกี่ยวกับพี่ ชายของเธออยู่แน่
At least that's what Paimon thinks.
คิดแบบฉันสิ
Whether the gods actually answer you is a different story.
แน่นอนจะ ได้รับคำ ตอบจากเทพหรือไม่นั้นก็ต้อง ลองดูก่อนถึง
You never know unless you try.
จะรู้ งั้น เราเร่งฝีเท้ากันหน่อยละกัน
So let's hop to it.
โอเคค่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ จับได้ไหม จับไม่ได้ไง จับไม่ได้ไงน่ารัก น่ารักจริงๆเลย ว่าอ้าว โอเค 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 ไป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  ก็อยากจับสัตว์บ้างอ่ะ มันน่ารัก โอ้มันมีของให้เก็บเยอะมากเลยฮะ มันคือเกม Open World ของแท้ เราจะต้อง ผจญภัยไปแล้วก็เก็บของตามทางไป ดูดิแมปใหญ่เหมือนกันนะ ก็ใหญ่อยู่นะ ระดับหนึ่ง โอเคไป let's go เธอว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
You can swim right over.
ว่ายน้ำข้ามมาได้เลย ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ เกมนี้ว่ายน้ำได้ใช่ไหม เฮ้ย การว่ายน้ำ แล้วไอ้ที่เวลามันขึ้นสถานะเวทเนี่ยคือเปียกใช่ไหมแล้ว เปียกแล้วยังไงต่อคือจะมีน้ำหยด จากตัว เอาว่าเอฟเฟกต์อย่างสวย โอ้เปิด map โอ้ แล้วไงต่อครับ มัน warp ไม่ได้นี่ไอ้พวกนี้เราต้องไปนั่งเปิด map เอา โอเคอาจจะเอาผมกดอะไรเนี่ย Advanced Guide อ่ะ โอเคเนี่ยมัน teleport ไม่ได้จริงๆด้วย โอ้เธอ
Ooh,
รับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกนี้ไหม
did you just feel the elements of the world?
ดูเหมือน ว่าเพียงแค่สัมผัสรูปปั้น
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
นั้นเธอก็จะได้รับพลังของลมทันทีเลยนะ คนบนโลก
As much as they may want it,
นี้หากอยากได้รับพลังแล้ว
people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
ก็ มันไม่ได้ง่ายแบบ เธอหรอกนะ
Uh-huh. It's because you're not from this world to begin with.
ก็เพราะว่า แท้ที่จริง แล้วเธอไม่ใช่ คนจากโลกนี้ยังไงล่ะ
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
จากทาง นี้มุ่งไปทางตะวันตก ก็จะไปถึงเมืองแห่งอิสรภาพมอนสตาร์ด มอนสตาร์ดคือเมือง แห่งลม
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
ซึ่งบูชาเทพแห่ง ลม หนึ่งในเทพทั้งเจ็ด
So perhaps because you got power from the god of Anemo,
เธอผู้ซึ่งได้รับพลังจากรูปปั้นเทพนั้นน่ะ ไม่แน่นะอาจจะเจอ
you can find some clues there.
เบาะแสอะไรบางอย่างในเมืองก็ได้ นอกจากนี้
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother.
มอนสตาร์ดยัง มีเหล่ากวี พเนจร อีกมากมายไม่แน่อาจจะพอรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ชายของเธอ ดีละงั้นออกเดินทางกันเลยพลังงานธาตุของโลกนี้ตอบ
Let's move then. The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
สนองต่อการอธิษฐาน ฉันคิดว่านี่ เป็นสัญญาณที่ดีนะ ไปเมืองข้างหน้าไอ้สวัสดี just be friend ไม่ ฉันไม่เป็นเพื่อนแกแล้ว นี่แน่ อ้าว อ๋อ ต้องใช้ โอ้ my god อ๋อไฟไหม้อ่ะ ร้อนร้อนร้อน ใช้ skill ใช้ skill ใช้อีกได้ไหม เอ้ย โคตรเท่เฮ้ยผมอย่างชอบอะครับ เฮ้ยหลายคนคิวคิวคิว
Be gone!
ย่า
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
วู
Oh, Paimon's so jealous.
้
Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
เฮ้ยอย่างเท่เลยอะ เอาว่านี่คืออะไรเดี๋ยวผมรับของก่อนนะฮะ ด้วยความที่ผมไม่เคยเล่นเกมผมไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นานมากเลยนะ คือผมไม่รู้จริงๆคือแบบ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ยอีเวนต์อะไรเต็มไปหมดเลยนี่ ก็คือมันเป็นเกมแบบ beginning เปิดใหม่คือเปิดใหม่ สำหรับใน PC เนาะมันเพิ่งเปิดรู้สึก ผมก็มาเล่นเลยนะก็เลย ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมีปีกด้วยอะไรอะ่ะ โอ้นายไข่ต้มใส่ปีกโอ้โหดูแจกของดิครับทุกคนถ้าใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ ลองไปหาเล่นได้รู้สึกจะเป็นเกมที่ cross platform ด้วยนะ มันมีในแพลตฟอร์มของ PC มีของพวก อะไรนะ เครื่องอื่นด้วยอะ่ะแล้วก็มี ไอ้นั่นอ่ะในมือถือ เพราะว่าเวลาผมเล่นเกมไอ้ Cookie Run อ่ะมันจะมีโฆษณาเกมนี้อยู่ Genshin Impact นะลองไปหาดูได้ ว่าแต่ผมถามอะไรอย่างหนึ่งฮะทุกคน ถ้าใครที่ ดูคลิปนี้อยู่อ่ะผมถามอย่างหนึ่งคือไอ้เกมนี้มันเป็น พี่น้องกับ Honkai Impact หรือเปล่าฮะคือชื่อมันเหมือนกันแล้วตัวละครตอนเปิดเริ่มต้นมันหัวขาวเหมือนกันไหมผมแค่สงสัยเฉยๆนะ ถ้าเกิดใครที่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลกับเกมนี้เลยไม่ เรียกว่าข้อมูลผมเป็นศูนย์อะผมก็เลยอยากจะรู้ ว่ามันเป็นยังไง ส่วนในเรื่องพวกนี้ก็ลองไปอ่านลองไปแปลกันเอานะเพราะว่าผมจะแปลให้หมดไม่ได้แค่ผมแปลคำพูดแต่ละตัวละครที่มันพูดโดยเฉพาะไอ้น้องแฟรี่เนี่ย แปลเยอะแล้ว <laughs> โอเค level up ได้ด้วย อ๋อนี่คือ up อ๋อโอเคครับผม มีอาวุธดู <laughs> ง่อยมากเลย <laughs> Important G ไหนดูซิ เอาว่ะเฮ้ยผมเห็นตรงนั้นตั้งแต่ในคลาสสิกละแป๊บนึง อ้าว มีแต่สัตว์หนีผมอ่ะอะไรกันครับเนี่ยอยากจะลูบหัวลูบหัวลูบหัว โอเคเรามาดูกันที่ว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง เป็นแมปที่ยาวมากเราต้องไปที่เมืองนั้นใช่ไหมด้วยความที่มันเป็นเกม Open World เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ผมแค่มาแนะนำเกมนี้เฉยๆฮะว่าทุกคนลองไปเล่นดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหาเล่นดูถ้าเกิดมีโอกาสผมจะ ว้าว นั่นอะไรอ่ะ มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่มาก บินบนท้องฟ้าอยู่ มันบินเข้าไปในทางส่วนลึกของป่าแล้ว พวกเราเข้าไปก็ระวังกันหน่อยล่ะ บนเริ่มเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนตัวในไอ้นั่นเลยอ่ะ ไอเกมไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวผม import รูปภาพมาให้นะ อย่าทำเราอ้า นะอย่าทำเรา เรามาดี เรามาดี ไม่ <laughs> เฮ้ย เราแค่มาเดินดูเฉยๆโอ้ย มันมีกล่องนี่ว่ะ กล่องเปิดได้ไหมอ่ะ มันมีเหมือนมีคำสาปหรือสักอย่างที่แบบ ผมจะอ่าน อ๋อ มันต้องฆ่ามอนก่อน โอเคครับผมอ่านคำสาปได้ครับมันไม่ใช่ ผมอ่านอักขระได้ครับ เพราะว่าผมเรียนภาษานี้มาประมาณ10 กว่าปี ใช่ครับ ผมอ่านได้แน่นอน เอาดิ เอาดิอะ นี่แน่ นี่แน่ อย่าแงะแงะแงะไอ้บอกเลยว่า อ๋อ เหมือนใช้ skill โอเคครับผม อันนี้ก็พุ่ง โอเค โอเค อ๋อ โอเค ไม่ต้องกด shift ก็ได้ฮะ คลิกขวาก็พุ่งได้นะ พุ่งไปข้างหน้า เออ มันคือการเรียนรู้อ่ะ ตอนแรกมันคือการเรียนรู้อ่ะ เฮ้ย เนื้อ เดี๋ยว คือมันเก็บเป็นชิ้นๆอย่างนี้เหรอ ก็คือเราต้องทำอาหารเองใช่ไหม โอเคฮะ เอาว่ะ เฮ้ยมี โอ้โห ผมว่าผมติดเกมนี้แน่ๆเลยว่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาเกมนี้มาไลฟ์แล้วกันนะครับทุกคน โอเค มีกล่อง เนี่ยเราตาถึงไง เปิดกล่องสิ เฮ้ย ได้หอก เปลี่ยนอาวุธได้ไหมอ่ะ ผมกดผิดครับ กด C เปลี่ยนอาวุธ Artifact อันนี้คืออะไร อะไรอ่ะ Equip ไปเลยแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร มีของให้ใส่อีกไหม ไม่มี Set Adventure โอเค โอเค เดี๋ยว อาวุธล่ะ ถ้าอาวุธเปลี่ยนได้ไหม มันเป็นของ มันเป็นดาบเฉยๆถ้าเป็น อันนี้ แฟชั่น ไม่มี อันนี้คือเป็นอัน up skill เหรอ โอ้ talent อันนี้ก็เป็น skill อันนี้น่าจะเป็นพวก passive แบบ เออ ใช่ใช่ใช่เนี่ยเป็นพวก passive อะไรอย่างเงี้ยฮะ passive ติดตัวเนาะ talent นี่นะ talent เนี่ยน่าจะเป็น skill กด ก็โปรไฟล์ไข่ต้มเกิดวันที่ 23 เดือน 10 นะครับ มันคือวันเกิดผมเองครับทุกคน คือมันเปลี่ยนตัวละครเล่นได้ด้วยใช่ไหมรู้สึก โอเคครับ อะไรอ่ะ โอ้ของเต็มเลย ไหนดูดี ไหนดูดี เอาว่า เรามีของให้ใส่เต็มเลย เก่งแล้ว วิ ผมแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ผมจะไปต่อสู้กับ monster แต่ไม่มี monster ให้ผมสู้เลย ผมจะต้องเดินไปที่ quest ก่อน ผมมัวแต่เก็บของมากเกินไปแล้ว นี่20 นาทีแล้วผมไม่ได้ทำอะไร ผมชอบการเดินเก็บของไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ มันก็เก็บเรื่อยๆ ไม่มีอะไร เจอมอนก็ตี ผมไม่อยากเล่นเกมที่แบบตีมอนหนักๆแล้วอะ
Huh? Look at that!
เอ๊ะ ดูนั่นสิ
Don't be afraid.
อย่าได้กลัวไปสบายใจได้
It's all right now. I'm back.
ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking
เขากำลังคุยกับมังกรเหรอเนี่ย
to a dragon?
ใครน่ะ
Who's there?
อย่าบอกนะ <sighs> เกือบไปแล้ว
That was close.
นึกว่าจะโดน ลมพัดไปซะแล้ว
Paimon almost got blown away. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair.
ยังดีที่ คว้าผมเธอไว้ทันนะขอบใจนะ
Thanks. Just what was that?
<laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะ
Paimon thought we were gonna get eaten.
ยังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหมนะ มันต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าคนประหลาดที่คุยกับ
It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
มังกรอยู่ นั่นแน่ ก็ไม่ใช่นะสิ
Of course not.
โอ้นั่นอะไรอะ
Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
ลูกไฟที่เรืองแสงอยู่บนก้อนหินตรงนั้นน่ะ
Let's go take a closer look.
พวกเราลอง เข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
Be careful!
ระวังนะ
Paimon doesn't have a good feeling about this.
มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ ดีเลยอะ ไม่เคย เห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันคืออะไร
All Paimon
รู้แค่ว่ามันอันตรายมาก ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ถ้างั้นพวกเราออกจากที่นี่กันเถอะ
Out of here.
ใช่ฮะ เรารีบไปกันจากที่นี่ดีกว่า คือมันดูอันตรายมากเลยนะ ไอตัวนั้นคือมังกรที่เราเห็นในตอนที่มันบินผ่านหัวใช่ไหมโอ้ยเก็บกบได้ด้วย <laughs> คือพูดตรงๆก็คือผมเห็นตอนแรกคือผมเหวอมากเลยอะมันบินผ่านหัวผมแบบ ผมนึกถึงสกายริมอะที่ผมเล่นอะสกายริมที่ช่วงแรกมันจะมีมังกรโผล่มาแล้วแบบ มาแบบช่วยเรา มันก็ไม่ได้เชิงช่วยเราหรอก นี่เธอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ขอเทพแห่ง
May the Anemo god protect you, stranger.
ลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณคนแปลกหน้า
I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
ฉันคือหน่วยลาด ตระเวนของอัศวินที่มีนามว่าเอม เบอร์เธอไม่ใช่คนของมอนตาดใช่ไหมถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของเธอหน่อยสิ
You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves.
ใจเย็นก่อน
We're not looking for trouble.
พวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอก นะพวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้กันทุกคนนั่นแหละ
That's what all the troublemakers say.
Hello I'm ไข่ต้ม <laughs> เอาว่ะ สวัสดี ฉันไข่ต้ม ฟังดูแล้วไม่น่าใช่คน
Doesn't sound like a local name to me.
ที่นี่นะเนี่ย มันแน่อยู่แล้วดิวะ <laughs> แล้วเจ้ามัสคอต
And this mascot,
ตัวเนี้ยมันคืออะไรกันนะ
what's the deal with it? I mean,
ถึง แม้ว่าเพิ่งจะ
we've only been traveling partners for 2 months, but
รู้จักกันได้แค่ 2 เดือนน่ะนะ แต่ก็กลายเป็น
we've already become the very best of friends.
เพื่อนรักกันแล้วล่ะ แล้ว สรุปก็คือเป็นนักเดินทางกันใช่ไหม
So to sum it up, you're traveling partners, right? Well, look,
ก่อนหน้านี้มี มังกรยักษ์โผล่มา
there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
ป้วนเปี้ยนแถวมอนสตาร์ดอยู่อะ ถ้าเธอ เข้าไปในเมือง
Best you get inside the city as soon as possible.
โดยเร็วน่าจะดีที่สุดนะ ที่ นี่อยู่ไม่ไกลจากมอนสตา
It's not far from here. I'll escort you there.
ร์ดให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอดีกว่านะ
Oh,
เอ๊ะ
aren't you out here for some other reason?
เธอออกจากเมืองมาไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำเห รอมีสิ
I am, but not to worry.
แต่วางใจ
I can keep you both safe while doing that too.
เธอให้ฉันทำ หน้าที่ส่งเธอ กลับไปยังที่ปลอดภัยพร้อมกันดีกว่า นอกจากนี้แล้ว
Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
ฉันก็ไม่สามารถ ปล่อยให้คนน่าสงสัยไปได้หรอกนะ
Oh, I'm
อ่ะขอโทษที่ล่วงเกินไปหน่อยนะ
sorry. Probably not something I should say as a knight.
อัศวินที่ ดีไม่ควรพูดอย่างนี้เลย ฉัน ต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ
I give you my apologies,
คุณนักเดิน ทางแปลกหน้าผู้น่านับถือ
strange yet respectable travelers. That sounded so fake!
นั่นมัน ฝืนใจมากเลยนะ
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook?
นี่เธอไม่ พอใจกับการใช้ภาษาที่คู่มือการแนะนำ เป็นอัศวินบอกไว้อย่างนั้นเหรอ
Outrider Amber, reporting.
ทำไมมันพูดเยอะจังอะเดี๋ยวผมแปลไม่ทันไปหมดแล้วเนี่ย อะไรอะกดเลข2อ้าวมันเปลี่ยนตัวได้ด้วย ว้าว กด R โอ้ธนู ยิง ยิง เฮ้ยโคตรเท่เอ้ยผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
She got separated from her brother during a really, really long journey. Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
Oh, looking for your family? Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple. You'll understand in a bit.
ถ้าจะให้พูดตรงๆ คือเกมนี้มันค่อนข้างจะมีตัว cutscene หรือตัวเนื้อหาเยอะมากเลยอะ แล้วผมเดินไปปุ๊บผมเจอ เดินไปปุ๊บผมเจอ เดินไปปุ๊บผมเจออะซึ่งเอาจริงๆแล้วคือมันเจอแบบเราไม่ได้ตั้งตัวมากๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้อะไรก็จะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ มันต้านไฟ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะนี่ไงเล่ามาดิ จะกดผิด <laughs> กดผิด กดผิด เอาดิครับ ต้านไฟ นี่ไงเล่า ก็คือเท่ากับว่าเราจะต้องเลือกธาตุด้วยฮะ เวลาสู้กับ monster ถ้าเกิดใช้ธาตุเดียวกันมันจะ immune ก็คือการต้านทานนะฮะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า นั่นมันจุดแดงๆคืออะไร เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า คือการ เชื่อมต่อเขาเรียกว่านะID มันทำยังไง เดี๋ยวภาษา มีภาษาอะไรบ้าง มีภาษาไทยด้วยนะฮะ โอเค voice over จะเป็นภาษา ตามต่างๆนี้ อ้าว มันมีภาษาไทยงั้นแปลว่า ซับมันจะเป็นซับภาษาไทยไหม หรือผมไปนั่งแปลมาแล้วแบบ โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว ใช้เสียงภาษาอังกฤษก่อน เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยซับมันจะเป็นภาษาไทยไหมทุกคน เดี๋ยวผมขอดู มันเชื่อมต่อ ID ยังไงอะ คือมันแบบ หรือว่ามันเป็น ID อย่างนี้อยู่แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ เดี๋ยวเรามารอชมกัน ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเลิกก่อนเพราะว่า ตัวของ เกมนี้มันแปลเยอะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตรง cutscene ครั้งสุดท้าย ว่ามันจะเป็นซับไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นซับไทยนี่คือผม fail เลยนะ <laughs> ผม fail เลยนะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขุดอย่างนี้ก็ได้เหรอ iron crack โอเค นะผมขุดแรกก่อนครับนึงฮะ เมื่อกี้นี้ผมเห็นจุดแดงๆอยู่ตรงไหนนะข้างบน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันจะต้องมีเนื้อหาอะไรแน่ๆ เชื่อผม
A hilichurl!
มันแปลภาษาไทย
Quick, get it!
มันแปลภาษาไทยนี่ว่า งั้นแปลว่า ผมไม่ต้องพากก็ได้นี่ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเนื้อหาของเกมนี้ คือมันมีภาษาไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนสามารถไปปรับภาษาไทยแล้วก็ดูกันได้นะฮะ หรือใคร
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
ชอบให้ผมพากก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไร ก็ รอชมกันได้ฮะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมหรือคลิปแอนิเมชันเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะ ตอนนี้ก็ จะขึ้น 20,000 sub แล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น ขอบคุณครับ งั้นไว้เจอกัน บ๊ายบาย